ตัวรถยังสภาพดีอยู่ค่ะ พิจารณาก่อนได้ชมใบตรวจสภาพควบคู่ก่อนได้ จ่ายร้อยรับรถขับกลับได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจับไม่ต้องจองคันนี้พร้อมเป็นเจ้าของเลยล้านหกไม่ต้องรอ config wrap ดำด้านมาให้พร้อมด้วย อยากชมจุดใดเพิ่มเติมเรียนแจ้งได้ สามศูนย์ห้าศูนย์ห้า เปิดราคาไหมคะ
รับไหมคะลูกค้า
ลานประมูลค่ะมีราคาฝากราคาเสนอหน่อยไหมคะ มีมากกว่าล้านสามไหมคะ
มีไหมคะ
ส่งต่อกรรมการให้ทุกๆ ราคาเลย สามศูนย์ห้าศูนย์ห้า จะเปิดราคาหรือว่าฝากราคาดี รอบนี้ยังไม่มีท่านใดเปิดราคาไหมนะคะ สอบถามแล้วนะ
ที่ร้านรับไหม
ผ่านไปกลับมาอีกครั้งปรับขึ้น หนึ่งหมื่น ค่ะ เสียสิทธิ์เสียโอกาสค่ะ หากตัดสินใจได้รีบยกมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ออนไลน์ก็กดเข้ามาได้นะคะ เปิดราคาได้ไม้แรกไม้เดียวก็ขายแล้วค่ะ
กดไม่ได้แจ้งได้เลยค่ะ
ปรับขึ้นทีละหมื่นเลยนะ ลูกค้าลดราคาล้านอัพ
ไม่รับอ่ะลูกค้า
รับไปไหมคะ
รับไหม
ตัดสินใจรับไปเลยดีกว่าค่ะล้านหกแสนบาท
มาเลยค่ะ เปิดก่อนไม่สิทธิ์ก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องจับไม่ต้องจองแล้วลูกค้าคันนี้จอดอยู่ที่ลานพร้อมเป็นเจ้าของเลย
ใช่แล้วค่ะ
จ่ายร้อยรับรถขับกลับได้เลยค่ะ
รับไหมคะ
พานาเมล่าไม่มีแล้วนะออกห้างลูกค้าชมนี้ รับดำด้านมาให้พร้อมเลย ยังไม่มีท่านใดสนใจนะคะ ขออนุญาตผ่านนะคะหนึ่งล้านหกแสนบาทผ่านหนึ่ง
พันหนึ่งค่ะ
หนึ่งล้านหกแสนบาทผ่านสอง
ผ่านสอง
หนึ่งล้านหกแสนบาท Porsche Panamera ตัว S นะคะออนไลน์ให้ราคามาแล้วมีมากกว่าแข่งขันราคาได้ค่ะหนึ่งล้านหกแสนบาทที่ออนไลน์หนึ่งล้านหกแสนบาทหนึ่งล้านหกแสนบาทนับหนึ่ง
อะไร นับหนึ่ง
หนึ่งล้านหกแสนบาทนับสอง
นับสอง
หนึ่งล้านหกแสนบาทที่ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลขสามศูนย์เจ็ดห้าเก้าอีกท่านถ้าเข้ามาแล้วรีบตัดสินใจขอบคุณค่ะหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาเปลี่ยนหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาทนับหนึ่ง
อะไร นับหนึ่ง
หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาทที่ลูกค้าออนไลน์สามศูนย์ห้าห้าสองมีมากกว่าต้องรีบกดนะคะ
นับสอง
ลูกค้าหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาท
อะไร
สองหมื่นราคาเปลี่ยนแล้วค่ะหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นบาทหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นราคาสู้ค่ะหนึ่งหกห้าไปต่อได้ลูกค้าขารีบกดเลยนะคะหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นบาทหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสอง อะไร นับหนึ่ง
หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นบาทที่ลูกค้าออนไลน์สามศูนย์ห้าห้าสองมีมากกว่าต้องรีบกดนะคะลูกค้าโอกาสสุดท้ายสี่หมื่นราคาเปลี่ยนค่ะห้าหมื่นถ้าได้กดเลยค่ะลูกค้าหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นมาแล้วขอบพระคุณทุกท่านค่ะหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสอง อะไร นับหนึ่ง
หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลขสามศูนย์ห้าห้าสองหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาท
นับสอง
นับสามขายค่ะ
โต๊ะค่ะที่ราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทที่ออนไลน์ปั๊มได้สามศูนย์ห้าห้าสอง สามศูนย์ห้าห้าสองนะประมาณหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทออนไลน์ได้ไปขอบคุณค่ะ แจ้งเพิ่มเติมลูกค้าไฟเครื่องโชนนะคะ มาเลยค่ะลูกค้าต่อไปชมมาต่อนะแปดสิบเอ็ดกันต่อเลยค่ะลูกค้า